สวัสดีค่ะชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนปี 2567 นี้นะคะ ธาตุลมได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุดินหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ มาดูกันหน่อยว่าพลังงาน ของธาตุลมนะคะ ภาพรวมเป็นอย่างไรในช่วงนี้เนาะ ภาพรวมของชาวธาตุลมนะคะโอ้โดดเด่นขึ้นมาเลยนะ ช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆนะคะ คุณจะเป็นที่รัก ที่ปรารถนาเนาะโอ้ยโดดเด่นในเรื่องของความรักนะคะ ถ้ามีหุ้นส่วนก็มีหุ้นส่วนที่ดีนะคะ ในการทำงาน แล้วก็บางคนนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศต่างชาติ หรือเกี่ยวกับการเดินทางไกลนะคะ คุณกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ หรือพลังงานไพ่สองใบนี้คุณอาจจะเจอรักแท้ได้ด้วยนะคะ บางท่านบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณ เห็นถึงผลงาน เห็นถึงศักยภาพของคุณนะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ปกปักรักษาคุณนะ คุณมีสิ่งดีๆ ดูแลคุณอยู่นะคะนะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขึ้นไพ่ห้าไม้อาจจะมีปัญหาจุกจิกเกิดขึ้นในช่วงนี้เนาะ แต่ก็มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะ บางท่านบางคนนะคะ อาจจะได้ไปปฏิบัติธรรม เนาะ ปฏิบัติธรรมหรือทำบุญบ่อยมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะ อะไรอีกนะคะ โอ้ Knight of Cups มีเสน่ห์ มีคนเข้ามาชอบ เข้ามารักนะคะ ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณก็อาจจะต้องมีการยับยั้งชั่งใจนะ เพราะว่า เหมือนจะมีคนเข้ามาชอบคุณเพิ่มอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของความรัก ธาตุลมเป็นยังไง สองไม้ เริ่มที่จะคิดถึงความมั่นคงแล้วนะ คิดถึงการที่จะมีอนาคตร่วมกันเนาะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลได้นะคะ คนที่คุณเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลเจอกันผ่านโลกออนไลน์นะ เริ่มคิดวางแผนที่อยากจะมาเจอคุณ หรือ เขามีความหวงแหนความสัมพันธ์นี้นะคะ มีความตั้งใจ มีความพยายามอยากที่จะ ให้คุณเห็นนะคะ ว่าเขามีความสม่ำเสมอ มีความเสมอต้นเสมอปลายนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ดูดีอบอุ่นเนาะ เขารักคุณนะคะ เขาหวงแหนคุณมากๆ แม้ว่าอยู่ห่างไกลกัน เขาก็จะสม่ำเสมอกับคุณนะคะ มีความรักที่มั่นคงให้กับคุณ เขากำลังคิดถึงการที่อยากจะมีอนาคตร่วมกันกับคุณค่ะ ชาวธาตุดินธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีเมถุน ชาวพฤษภขึ้นมาเนาะ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ ครูบาอาจารย์ได้นะคะ คนคนนี้เนาะทำงานเกี่ยวกับงานฝีมือของสวยงามได้เช่นกันเนาะ ความรักของคุณในช่วงนี้ คือนกมองว่าอาจจะมีคนเข้ามาจากฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะ แต่คุณทั้งคู่อ่ะ ความรักแบบเหนียวแน่นมากๆเลยอ่ะนะคะ คนที่งอนๆกันอยู่นะ มีประเด็นกันอยู่นะ คุณยังไม่ได้ปล่อยกันไปไหนนะ เนี่ยจะมีการง้อกันเกิดขึ้นนะคะ พลังงานไพ่สี่ถ้วยนะ จะมีการพูดคุยกัน กลับมารักกันคืนดีกันนะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่ยังมีความรู้สึกถึงกันนั่นเองนะคะ ผูกพันกันมากๆเนาะ คุณกับคู่ของคุณน่าจะมีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันในเรื่องของวัย ในเรื่องของภาษา เชื้อชาติได้นะคะ ความรักของคุณกำลังจะชัดเจนนะคะ ความรักของคุณกำลังจะเหนียวแน่นมากขึ้น คุณและเขาต่างคนต่างมั่นคง ต่อกันมากๆนะคะ นะ คนที่มีประเด็นกันงอนๆกันอยู่เนี่ย จะได้เคลียร์ใจกันเนาะ คุณจะได้รับความชัดเจนนะคะ จะมีเวลาได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะ ในบางคู่นะ เพราะว่ามีไพ่สเตรนขึ้นมานะ คนคนนี้อ่อนข้อให้กับคุณนะคะ เขายอมคุณทุกอย่าง เพราะว่าเขารักคุณนะ หัวใจของเขานะคะ มอบให้กับคุณแต่เพียงผู้เดียวจริงๆค่ะ มีพลังงานของ ครูบาอาจารย์นะคะ พลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการบัญชี การตัดสินทนายความกฎหมายนะคะ หรือเป็นอัยการก็ได้นะ ธาตุไฟขึ้นมาเนาะ เมษสิงห์ธนู ชาวราศีตุลขึ้นมาด้วยธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ คนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณนะ คนที่งอนๆกันอยู่เขาส่องคุณอยู่นะคะ เนี่ย เขาอยากกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณค่ะ10 เหรียญนะคะ ความมั่งคั่ง ความสุข ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุลมนะคะ ความรักครั้งนี้กำลังจะ มั่นคงแข็งแรงมากขึ้นนะคะ คุณจะมีความหวังร่วมกันนะ คนที่ไม่เข้าใจกันมองว่าจะได้กลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็เป็นความรักที่มั่นคงต่อไปใน ภายภาคหน้านะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อย คนคนนี้นะคะ รักแล้ว รักเลยนะคะ อยากมาเจอคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกล เป็นคนที่เด็กกว่าคุณ เป็นคนที่โดดเด่น มีชื่อเสียงได้นะคะ เนี่ยเขาอยากมาเจอคุณนะ คนที่มีประเด็นกันไปเนี่ยเขากังวลเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะคุณยัง มีค่ามีความหมายต่อใจเขามากๆเนาะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์น่ะคนคนนี้นกมองว่าเขาอะพร้อมที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้มากๆพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองนะคะพร้อมที่จะแบบว่ามีการ take action ให้คุณเห็นน่ะว่า คุณเป็นรักที่ใช่สำหรับเขานะคะ ยังไงเขาก็จะพิชิตความรักครั้งนี้ให้ได้นะเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ต่อให้มีใครเข้ามานะเขาก็ไม่สนใจใครเลยเนาะเพราะว่าคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นคนที่ใช่เป็นความรักที่เขาปรารถนานะ8ดาบนะคะ เนี่ยบางคนนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะกำลังจะมีการพัฒนาแล้วนะ ความรักครั้งนี้กำลังจะถูกพัฒนา เพราะว่าคนคนนี้เหมือนกับ เขาก็กลัวที่จะสูญเสียคุณไปนะถ้าเกิดเขาไม่ชัดเจนกับคุณ เขาอาจจะกลัวว่าคุณจะไปจากเขาได้ด้วยนะคะ ขอดูไพ่สรุปเลยแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงสำหรับธาตุลมนะคะ Queen of Swords การตัดสินใจ Hangman การเคลียร์ใจนะคะ การเคลียร์ใจแล้วก็ไปต่อนะบางท่านบางคนอ่ะความสัมพันธ์เงียบๆนิ่งๆมีปัญหากันไปเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจแล้วก็ไปต่อในความรักครั้งนี้นะคะ ขอดู Queen of Swords หน่อยพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายขึ้นมานะ โอ้ยบางคนตัดสินใจที่จะจบกับความสัมพันธ์ที่มัน มีปัญหาเรื้อรังแล้วไม่ถูกแก้ไขหรือเขาไม่ชัดเจนกับคุณนะ เนี่ยอาจจะตัดจบไปเลยนะคะบางคนตัดจบไปแล้วนะ ตัดจบเขาไปแล้วเขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ คนที่นิ่งเงียบหายไปจะติดต่อคุณมานะคะไพ่สรุปคือ บางคนเลือกที่จะไม่ไปต่อจริงๆนะคะเลือกที่จะไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้เลือกที่จะอยู่ กับตัวเองมีความสุขกับชีวิตของตัวเองดีกว่านะคะเพราะว่า <clears throat> เหมือนกับบางคู่ได้รู้คำตอบแล้วว่าอยู่กันไปปัญหาเดิมๆมันก็เกิดเนาะมันก็ไม่ถูกแก้ไขนะในกรณีแบบนั้นนะนกมองว่า ก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่คุณให้ คำตอบกับตัวเองได้ให้ทางออกกับตัวเองได้ในกรณีที่แบบปัญหามันเรื้อรังแล้วเขาก็ไม่แก้ไขไม่จัดการอะไรนะนกมองว่าคุณเลือกที่จะจบนะต่อให้คุณเจ็บคุณเสียใจมากแค่ไหนคุณก็จะ ตัดใจตัดความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าในบางคนก็ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ แต่ในกรณีที่ไม่ดีขึ้นอะตัดจบอย่างแน่นอนนะคะ ชาวธาตุลมนะ เพราะว่าในช่วงนี้พลังงาน ความเด็ดขาดของคุณก็ขึ้นมาเนาะ พลังงานหนึ่งดาบนะคะ การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนั่นเองนะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง ชาวธาตุลม การตัดสินใจนั้นจะเป็นการตัดสินใจที่ดีสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ ทุกๆกรณีนะ ทุกๆสถานะนะคะ ไม่ว่าสำหรับคนที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน หรือคนที่ คิดว่าความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆ ก็เลือกที่จะยุติเนาะแล้วก็ สำหรับความรักที่แบบดีอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอให้ความรักของคุณมั่นคงแข็งแรงนะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ